โอ้ย สิได้กินบ่น้อ มดแดงข่อย
มดกัด มดกัด
มดกัด มดกัด กัดใส่ละอ้าย
ออกแน่ทางใน
อุ้ยเนาะ
กัดเร็ว
อุ้ย ใส่ละบ่ ใส่อยู่หม่องใด
อุ้ย
ตากมาเถอะอ้าย มดแดง มาพี้ซะ มาพี้ซะ มา
ไปใส่ละ
มาทางพี้ มาทางพี้ อุ้ย มาอ้ายมานี่ นั่นน้องเห็นอยู่ในนี่สี่ห้าฮัง ผมมีแต่ฮังใหญ่
ๆ อยากให้มดแดง
อุ้ย อาหารชั้นสูงเด้ออ้าย พู้น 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 ฮังบักใหญ่เห็นบ่นั่น เออ นั่นละ นั่นละ เออ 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 นั่นละอ้าย เออ เออ เออ
ลงวะ
เอาแห้งๆ แห้งๆ เออ นั่นละ เออ เออ ได้กินแท้ละมื้อนี้ โอ้ย สิได้กินบ่น้อ มดแดงข่อย
มดกัด มดกัด
มดกัด มดกัดใส่ละอ้าย
ออกแน่ทางใน
อุ้ยเนาะ
กัดเร็ว
อุ้ย ใส่ละบ่ ใส่อยู่หม่องใด
อุ้ย อุ้ย เอาฝาออก นี่มันกัดทางในนี่
ว้า ใส่ละอ้าย มันคือบ่
ฝาออก ฝาออกเร็ว อุ้ย
เต็มมือ
ออกก่อน เอาออกก่อนเร็ว
เต็มมือ
นี่มันกัดทางเหงามันนี่
ไป สร้างมาเถอะอ้าย มดแดง มาพี้ซะ มาพี้ซะ มา
ไปใส่ละ
มาทางพี้ มาทางพี้ อุ้ย
เอา เบาแล้วบ่มดแดง
โอ้ยนี่ โอ้ย อ้าย เออ เดี๋ยวสิเอาออกให้หมดสมองสมอนนั่นละ เออ เอา เอ้ย เป็นจังได๋อ้าย เป็นจังได๋
บาดมดกัด
เป็นจังได๋อ้าย
โอ้ย ดีอยู่ ดีอยู่
เป็นจังได๋ล่ะอ้าย
โอ้ย มันก็ดีดอก
มันแสบคือมันมีแฮง มดแดงฮังนี่
อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อีหยังล่ะอ้าย
มันยังอยู่
มันยังอยู่
มันยังอยู่ตัวหนึ่ง ยังกัดอยู่นี่
อุ้ย เฮ็ดจังได๋บัดนี้
มา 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 มา
สิเอาออกอีก
เอาออกอีกตัวมัน
คักอยู่เนาะ
เอา ฟ้าวออก อุ้ย
เป็นจังได๋ล่ะบัดนี้
อุ้ย มันยัง โอ๊ย มันยังออกบ่ทันเบิดอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวหนึ่งมันคือสิเอาออกยากแท้ ตัวเดียวก็ได้
ฮะ คือสิเบิดแล้วล่ะ คือบาดนี้
เฮ้ย เป็นจังได๋บัดนี้
โอ้ย
เซาเจ็บ อุ้ย เซาแสบแล้วบ่
คักเลยตัวที่สองนี่ ลอยเลยตัวที่สอง
คักอยู่เนาะ มดแดงนี่
สงสัยตัวแม่ตัวนี้ มดแดงตัวรุ่นนี่
คักอยู่
โอ้ย พ่อยค่ะ พ่อยกัดอยู่ดอกมดแดงนี่ กัดทีละสองพุ่น ถ้าหลายโตกว่านี้ อ้ายยอมแล้ว จัง